เบียร์ เดอะวอยซ์เตรียมเปิด OnlyFans ย้ายคอนเทนต์เซ็กซี่ พร้อมลั่น ใครจะซับก็ซับ งานนี้ฮือฮาทั้งโซเชียล เบียร์ เดอะวอยซ์หรือชื่อจริงภัสรนันท์ อัศรมงคล ศิลปินสาวเจ้าของเสียงอันมีเอกลักษณ์และความงามที่ตราตรึงใจผู้คน กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งในวงการโซเชียล เมื่อเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว Bizcuitbeer โดยระบุถึงแผนการใหม่ที่เตรียมจะเปิด account บนแพลตฟอร์ม OnlyFans ซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างว่าเป็นพื้นที่ที่ครีเอเตอร์สามารถนำเสนอคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบ ทั้งนี้เธอยังชี้แจงถึงเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจที่น่าจับตามองในครั้งนี้ โดยย้ำว่าคอนเทนต์ที่เธอจะผลิตนั้น ไม่ได้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นการนำเสนอความเซ็กซี่ในแบบของตัวเองที่ยังคงความน่ารัก และไม่ก้าวล้ำขอบเขตความสบายใจของเธอ การโพสต์ดังกล่าวของเบียร์เกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนคลับของเธอที่ต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจอย่างอบอุ่น เบียร์กล่าวในโพสต์ว่า OnlyFans ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่จำกัดเฉพาะการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเพศ แต่เป็นพื้นที่ที่ครีเอเตอร์สามารถสร้างผลงานได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ การกินอาหาร การสอนหรือการนำเสนอไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งแพลตฟอร์มนี้มอบอำนาจการควบคุมให้ครีเอเตอร์อย่างเต็มที่ ทำให้เธอรู้สึกว่ามันเหมาะสมที่จะย้ายคอนเทนต์เซ็กซี่ของเธอไปเผยแพร่ที่นี่ เบียร์ยังระบุด้วยว่า การสร้างคอนเทนต์ใน OnlyFans เป็นเรื่องของความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย โดยเธอย้ำชัดเจนว่า ใครอยาก support ก็ support ใครที่ไม่ชอบหรือคาดหวังอะไรเกินไปจากสิ่งที่เธอต้องการทำ ก็ไม่จำเป็นต้องติดตาม เธอเน้นว่าเนื้อหาทุกอย่างที่เผยแพร่ใน OnlyFans จะถูกสร้างขึ้นตามความต้องการและความพอใจของเธอเป็นหลัก โดยเธอให้ความสำคัญกับการสร้างผลงานที่เป็นตัวของตัวเองและไม่ฝืนความรู้สึก นอกจากนี้ เบียร์ยังเปิดเผยถึงปัญหาที่ทำให้เธอตัดสินใจพิจารณาย้ายคอนเทนต์ไปยังแพลตฟอร์มใหม่ โดยระบุว่าระบบจัดการของ Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแพลตฟอร์ม Instagram มีปัญหาความไม่โปร่งใสในการจ่ายเงิน เธอกล่าวว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา Meta ค้างจ่ายเงินของเธอมากถึง สามแสน บาท ทั้งที่เงินจำนวนดังกล่าวเป็นรายได้ที่แฟนคลับสนับสนุนผ่านระบบ Subscription ใน Instagram เธอยังเล่าว่าตนเองได้พยายามติดต่อทีม support ของ Meta หลายครั้ง แต่กลับไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังและไม่พอใจต่อระบบของ Meta เป็นอย่างมาก ระบบแย่นะคะ Meta ทีมไม่โปร่งใสเรื่องเงินขนาดนี้ รับไม่ได้ เบียร์ระบายความในใจผ่านโพสต์ใน Facebook ของเธอ ซึ่งคำพูดนี้สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ และทำให้ผู้คนให้ความสนใจในประเด็นนี้มากขึ้น เธอยังได้เปิดเผยว่า การย้ายไปทำ OnlyFans เป็นอีกทางเลือกที่ช่วยให้เธอสามารถควบคุมรายได้ และการจัดการคอนเทนต์ของตัวเองได้ โดยตรง โดยไม่ต้องพึ่งพาบริษัทตัวกลางที่มีปัญหา หลังจากโพสต์ข้อความนี้ไม่นาน ทีม พี อาร์ Agency ของ Meta ประเทศไทยก็ได้ติดต่อเบียร์เพื่อขอประสานงานและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เธอได้อัปเดตในคอมเมนต์ว่า อัปเดตนะคะ ตอนนี้ทางทีม พี อาร์ Agency ของ Meta ของไทย ได้ติดต่อเบียร์เพื่อขอประสานงานโดยตรงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรต่อไปจะมาอัปเดตค่ะ แม้จะมีการติดต่อจาก Meta แล้ว แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขในทิศทางใด กระแสตอบรับจากแฟนคลับของเบียร์เกี่ยวกับการเตรียมเปิด OnlyFans นั้นเป็นไปในทางบวก โดยหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าพร้อมสนับสนุนเธอในทุกทางที่เธอเลือกเดิน ทั้งนี้แฟนคลับบางส่วนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเหมาะสมของคอนเทนต์ แต่เบียร์ก็ยืนยันว่าจะไม่ทำอะไรที่ฝืนความรู้สึกของตัวเอง และขอให้แฟนๆไว้วางใจในแนวทางของเธอ การตัดสินใจของเบียร์ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญ ที่สะท้อนถึงความกล้าหาญในการยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น เธอเลือกที่จะสร้างพื้นที่ใหม่ที่สามารถควบคุมได้ด้วยตัวเอง และยังเป็นพื้นที่ที่ช่วยลดข้อจำกัดจากระบบเดิมที่เธอรู้สึกว่าไม่แฟร์สำหรับครีเอเตอร์ นอกจากนี้การเลือกแพลตฟอร์ม OnlyFans ยังเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในวงการครีเอเตอร์ไทย ที่เริ่มมองหาแพลตฟอร์มใหม่ๆ เพื่อเสริมสร้างความเป็นอิสระในการทำงาน ในด้านของการตอบคำถามจากแฟนๆ ที่กังวลว่าเส้นทางนี้อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเธอในวงการบันเทิง เบียร์ตอบกลับด้วยความมั่นใจว่า ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลยค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความชัดเจนในสิ่งที่เธอเลือกทำ เธอยังเสริมว่า OnlyFans เป็นเพียงช่องทางหนึ่งในการสื่อสารและแบ่งปันคอนเทนต์กับแฟนๆ ที่สนับสนุนเธออย่างแท้จริง ทั้งนี้การเปิด OnlyFans ของ เบียร์ เดอะวอยซ์ อาจเป็นตัวอย่างสำคัญของการสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ในวงการครีเอเตอร์ไทย ที่ไม่ได้ยึดติดกับแพลตฟอร์มเดิมๆ และแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวในยุคที่คอนเทนต์ดิจิทัลกำลังมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คน สำหรับแฟนๆของเบียร์คงต้องรอติดตามต่อไปว่าเนื้อหาที่เธอจะนำเสนอใน OnlyFans จะเป็นอย่างไร และจะได้รับการตอบรับจากสังคมอย่างไรในอนาคต